สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดไพ่ดูพลังงานความรักของคุณในช่วงนี้กันนะคะ พลังงานความรักของชาวราศีมีน ในช่วงนี้หรือในช่วงเดือนนี้ ไพ่มีอะไรอยากจะบอกพลังงานความรักของชาวราศีมีน พลังงานของชาวราศีมังกรนะคะ ความมีระเบียบวินัย ความอดทน Trine การทำมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศากับของดวงดาวนะคะ เป็นความโชคดีจากโชคชะตา เป็นมุมที่ดีที่สุดเลย เป็นมุมที่ส่งผลให้เกิดความโชคดีที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ ในช่วงนี้ ดาวพฤหัสดาวแห่งความโชคดีนะคะ ทำมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศากับดวงอาทิตย์ของคุณหรือว่าราศีของคุณนะคะ เป็นพลังงานที่จะส่งผลให้เกิดความโชคดี เป็นความโชคดีที่ที่คุณไม่ได้ร้องขอ เป็นความโชคดีที่เข้ามาเองอะค่ะ มีเข้ามาเอง The Moon เป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ในช่วงเดือนนี้ดาวศุกร์ ดาวแห่งความรักและความสวยงาม ทำมุม หกสิบ องศากับดาวอาทิตย์ของคุณ อาทิตย์กำเนิดของคุณนะคะ ส่งผลให้เกิดความราบรื่นใน ในด้านความรักความสัมพันธ์ มีความโชคดี มีโอกาสเข้ามานะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคนที่มีหน้าที่การงานที่โดดเด่น มีความสำเร็จในชีวิต ชาวราศีมังกรนะคะ The Moon มีพลังงานของคนที่มีความอบอุ่นใจดี มีพลังงานเหมือน เหมือนแม่ ไพ่ของพระจันทร์ดวงจันทร์นะคะ เดี๋ยวอาจจะเป็นพลังงานของเขาทั้งใน ในคนเดียวกันมีพลังงานแบบนี้เนาะมาดูไพ่ทาโร่กันนะคะ ถ้าคุณมีลัคนาอยู่ในราศีมีนนะคะ ดาวพฤหัสจะโคจรอยู่ในเรือนชะตาที่ห้าของคุณ เป็นเรือนชะตาที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ ความสนุกสนาน ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สี่ไม้นะคะ ไพ่ของความมั่นคง การเฉลิมฉลอง การแต่งงาน เนี่ยมีพลังงานของความมั่นคง ใครบางคนที่เข้ามาพร้อมกับความมั่นคง หรือบางคนถ้าอยู่ใน อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย จะมีการยกระดับความสัมพันธ์นะคะ ตกลงเป็นแฟนกัน มีการมั่นหมายแต่งงาน อืม เนี่ย ไพ่ Justice ไพ่ของชาวราศีตุลนะคะ บางคนมีการเกี่ยว เกี่ยวข้องกันทางกฎหมาย จดทะเบียนสมรสกัน อะไรแบบนี้ มีแรง support มีแรงสนับสนุนจากคนรอบข้างนะคะ พื้นฐานดวงเป็นไพ่ Strength ไพ่ของชาวราศีสิงห์นะคะ รู้สึกว่ามีพลังงานที่จะแข็งแกร่งขึ้น ความรักความสัมพันธ์จะแข็งแกร่งขึ้น แน่นแฟ้นขึ้นนะคะ ไพ่ What to expect เป็นไพ่เจ็ดไม้ ไพ่ในอดีตเป็นไพ่สามไม้นะคะ บางคนกำลังจะย้ายเข้าอยู่ ย้ายเข้าไปอยู่กับแฟน ย้ายเข้าไปอยู่กับคนรักนะคะ หรือว่าย้ายเข้ามาแล้วเนาะ เพิ่งย้ายเข้ามาในอดีต ไพ่ในอดีตนะคะไพ่ในอนาคตอันใกล้ได้ไพ่ราชินีถือไม้ อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่ Judgment อืม ทำไมไม่รู้สึกว่าสำหรับคนที่เหมือนจะยกระดับความสัมพันธ์ไปสู่การมั่นหมายแต่งงานเนี่ย ทำไมรู้สึกเหมือนคุณมีความลังเลบางอย่าง หรือมีความกังวลบางอย่าง กับการตัดสินใจไพ่เจ็ดไม้กับ Judgment เหมือนไม่แน่ใจว่าตัวเองตัดสินใจถูกหรือเปล่า The Moon ไพ่ของชาวราศีมีน อืม สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนเข้ามาคือไพ่สองเหรียญนะคะ เนี่ยไพ่ของการเหมือนชั่งน้ำหนักชั่งใจ หรือแม้แต่คนที่มีคนที่ดีลอยู่ด้วยในตอนนี้นะ คุณอาจจะรู้สึกลังเล ที่จะไปต่อ ไพ่สรุปเป็นราชาถือไม้นะคะ ราชาถือไม้ ราชินีถือไม้ มาดูสิ เกิดอะไรขึ้น จริงๆ ไพ่สี่ไม้เป็นพลังงานของเนื้อคู่ Twin Flame นะคะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนาะ มาดูไพ่ขยายความ ไพ่สามไม้ในอดีต หนึ่งดาบ The Emperor ไพ่ของชาวราศีเมษนะคะ อืม บางคนเขาคนนี้อาจจะเคย ระหว่างคุณกับเขาอาจจะเคยผ่านสถานการณ์ของการจากลามาก่อน ครั้งหนึ่งในอดีต แปดถ้วย บางคนเป็นเนื้อคู่ Twin Flame ที่กลับมา กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยแต่ว่าพลังงานของเขาไพ่ของเขาก็ขึ้นมาเป็น เป็นพลังงานของคู่คุณนะคะ เนื้อคู่ของคุณ ราชาถือเหรียญเป็นพลังงานของคนที่มั่นคงกับคุณนะคะ Justice ทำไมเหมือนจู่ๆเกิดความลังเลความไม่แน่ใจขึ้นมา แต่ว่าจริงๆอาจจะเป็น <laughs> เป็นพลังงาน เอ่อ ปกติของคุณอยู่แล้วนะคะ ชาวราศีมีน เป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำเนาะ เป็นพลังงานของเหมือน เนปจูนนะคะ <laughs> ชาวราศีมีนมีดาวเนปจูนเป็น ruler นะคะ เป็นเจ้าของราศีเนาะ เนปจูนก็เป็นราชาที่ราชาแห่งมหาสมุทร อยู่ใต้น้ำนะคะ อยู่ในห้วงอารมณ์ความรู้สึกอยู่ในอะไรที่อาจจะมองเห็นไม่ชัด ความรู้สึกก็ไม่แน่ชัดไม่แน่ใจ อาจจะเป็นแค่ความกังวลของคุณนะคะ หรือว่าเนื้อคู่ Twin Flame ของคุณอาจจะกำลังกลับเข้ามาในชีวิตคุณแล้วอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนมีความลังเลกับพลังงานของเขานะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วไม่รู้สึกว่าไพ่ขึ้นมา เขากลับมาพร้อมกับความแน่วแน่ ความมั่นคงนะคะ ความจริงใจ อืม Strength การสื่อสารจะช่วยทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้นนะคะ เปิดใจคุยกันกับสิ่ง ถึงสิ่งที่คุณกังวลอยู่ ถึง ถึงสิ่งที่คุณกำลังเป็นกังวลถึงมันอยู่อะค่ะ ความคิดของคุณที่มันกำลังตีกันอยู่อืมทำไมไม่รู้ภาพนี้เหมือนเป็น เหมือนเป็นภาพของเจ้าสาวที่หนีงานแต่ง <laughs> จู่ๆก็นึกกลัวขึ้นมา ราชินีถือไม้ เหมือนเป็นเจ้าสาว ไม่รู้ทำไมให้พลังงานเหมือนเจ้าสาว ไพ่ The Tower นะคะ เป็นอะไรที่ปุบปับกระทันหัน ไพ่เก้าไม้ ไพ่ของการสร้างกำแพง สองไม้เป็นไพ่ของการมองไปข้างหน้า มองไปยังอนาคตข้างหน้า บางคนอาจจะยังมีเรื่องราวความทรงจำในอดีต ยังติดอยู่ในใจนะคะ มันเป็นเรื่องราวที่จำเป็นต้องเปิดใจคุยกันเนาะ ว่าเรื่องอะไรที่ยังติดอยู่ในใจคุณ แล้วจะทำยังไงให้ ให้แก้ไขจุดนั้นได้ ให้เกิดความสบายใจขึ้น ไพ่อุปสรรคปัญหา อืม จู่ๆคุณก็อาจจะรู้สึกว่าหรืออยู่คนเดียวดีกว่าไหม หรือว่าตอนนี้ เออ เหมือน ไม่ไม่รู้สึกว่าจู่ๆคุณก็กลัว commitment ขึ้นมา เหมือนพลังงานอาจจะสลับกันกับพลังงานของเขาในอดีต แต่ก่อนเขาอาจจะเป็นคนที่เคยวิ่งหนีไปนะคะ พลังงานณวันนี้อาจจะกลายมาเป็นคุณที่รู้สึกว่า กลัวที่จะผูกมัดแล้ว ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์จะนำพาคุณไปพบเจอกับอะไร ก็เลยอาจจะรู้สึกลังเลนะคะ อืม The Sun อัศวินถือเหรียญ The Star ไพ่ของชาวราศีกุม อืม แต่ถ้าเกิดว่ามองดีๆแล้วอะค่ะ ไม่รู้สึกว่าสถานการณ์มัน มันเปลี่ยนแปลงไป คุณ คุณมีความคิดความอ่านที่เปลี่ยนแปลงไป เติบโตขึ้น เขาเองก็เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นให้เปิดใจพูดคุยถึงมุมมองของกันและกัน อัศวินถือไม้ The Lovers อืม เนี่ย เป็น เป็นคู่กันนะคะ ไม่รู้สึกว่าเป็นเนื้อคู่ Twin Flame ตั้งแต่ไพ่ใบแรกเลยเนาะ ก็อย่างที่ไพ่ขึ้นมาแหละ เขามาทั้ง ทั้งมาพร้อมกับความมั่นคง แล้วก็ความรู้สึกอ่อน อ่อนโยนนะคะ ความรู้สึกเข้าอกเข้าใจดูเหมือนเขาพร้อมที่จะเข้าใจคุณนะคะ ณ วันนี้ดูเป็นพลังงานที่ไม่รู้สึกว่าเขาโตขึ้นแล้ว แต่การกลับมาของเขาก็อาจจะไปสะกิดแผล แผลเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆอะเนาะ ถึงแม้บางทีมันอาจจะกลายเป็นแผล แผลเป็นไปแล้วก็ได้ แต่ว่าพอไป ไปเฉียดเฉียดมันก็รู้สึกวาบๆอะเนาะ ยังรู้สึกถึงมันอยู่อะเนาะ อืม แต่เขาพร้อมนะคะ ไม่รู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะขอโทษ ทำยังไงก็ได้ให้คุณสบายใจขึ้น เขารักคุณด้วยความจริงใจอะ จากที่ไพ่ขึ้นมานะคะ อืม ไพ่เด็กถือ ถือถ้วยนะคะ เหมือนเป็นพลังงานของการขอโทษ เขาพร้อมที่จะ take action แหละ ราชาถือไม้เนี่ย take action เพื่อความรัก เพื่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพื่อให้คุณรู้สึกดีขึ้น เพื่อให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้น มาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ไพ่คำแนะนำมีอะไร อยากจะบอกกับชาวราศีมีน กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ Practice compassion. See things from a fresh perspective เห็นไหม ตะกี้ที่เราพูดกันเหมือนเราอยู่ เหมือนเราอยู่ใต้ ใต้ทะเลลึก ทำให้มองสิ่งต่างๆได้ไม่ ไม่เคลียร์ ไม่กระจ่างนะคะ ให้พยายามมอง สถานการณ์แห่งความเป็นจริงในณปัจจุบันนี้นะคะ Appreciate this moment ให้รู้สึกขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ณวันนี้ ณ ปัจจุบันนี้ ทุกๆอย่างที่ผ่านมามันล้วนแล้วแต่เป็นบทเรียนนะคะ การที่เขากลับมาก็แสดงว่าเขาเรียนรู้และเข้าใจกับชีวิตมากขึ้นแล้วนะคะ เขาเข้าใจแล้วว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตนะเนาะ Be willing to express love. Express love to receive love. อืม เนี่ย นี่พลังงานของคนที่ไม่รู้สึกว่าเขาพร้อม เขาพร้อมที่จะทำพิสูจน์อะค่ะ ให้คุณมั่นใจว่าเขารักคุณจริงๆ แล้วเขาตั้งใจที่จะกลับมาเพื่อทำให้เกิดเรื่องราวดีๆขึ้นจริงๆ โดยที่คุณไม่ต้องกลัว ไม่ว่าอดีตจะผ่านเรื่องราวแบบไหนมาก็ตามนะคะ ไม่ว่าอดีตจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามระหว่างคุณกับเขา มาดูไพ่คิวปิดกัน ไพ่คิวปิดมีอะไรอยากจะบอก ไพ่คิวปิดมีอะไรอยากจะบอกกับชาวราศีมีน Cupid Whispers บางคนถ้าเขายังไม่กลับมานะคะ คนที่เป็นเนื้อคู่ Twin Flame ของคุณ จะมีสถานการณ์บางอย่างที่ โชคชะตากำลัง กำลังกระซิบบอกคุณเบาๆอยู่ว่ากำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง กับความสัมพันธ์ที่เคยจบลงในอดีตนะคะ ส่งสัญญาณ เหมือนเขาพยายามส่งสัญญาณ ให้คุณได้รับรู้ Cupid is shy. Cupid seeks support. อ๋อ บางคนในตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจ กำลังมองหาความช่วยเหลืออยู่เลย บางคนอาจจะไม่รู้ว่า บางคนคุณอาจจะบล็อกเขา อาจจะมีพลังงานที่คุณบล็อกช่องช่องทางการติดต่อสื่อโซเชียลมีเดียของคุณ ระหว่างคุณกับเขา เขาอาจจะกำลังพยายามรวบรวมความกล้าที่จะติดต่อเพื่อนของคุณไป ครอบครัวของคุณไป เพื่อให้ได้กลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ พยายามมองหาความช่วยเหลืออยู่ อืม มาดูไพ่ข้อความกันไหม ไพ่ข้อความจากเขาส่งถึงคุณชาวราศีมีน เขามีอะไรอยากจะฝากมาบอก You need to be patient รออีกนิดนึงนะคะ อืม เขาน่าจะบอกให้คุณได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ตั้งแต่ตอนนั้น เขารู้สึกเป็นกังวลหน่อยนะคะ นิดหน่อยนะคะ ที่จะติดต่อเข้ามาหรือว่านั่นแหละ อย่างที่เราพูดกันไปเนาะ I'm manifesting you นะคะ กำลังดึงดูดพลังงานของคุณอยู่ Keep it whispers เขารักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไขเลยนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อเขาเลย เขา regret กับเรื่องราวในอดีตกับสิ่งที่เขาทำลงไปกับการตัดสินใจของเขาในอดีตนะคะ ที่เหมือนเขาอาจจะเอาเปรียบคุณนะคะ อืม ทำให้ณวันนี้คุณอาจจะมีพลังงานที่ไม่กล้าที่จะเชื่อใจเขา เขาพร้อมที่จะแก้ไขนะคะ มีพลังงานที่พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองให้คุณกลับมาเชื่อมั่นในตัวเขาอีกครั้งหนึ่ง อืม อ่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับพลังงานที่ขึ้นมาของชาวราศีมีนในวันนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย